วันนี้จะพาไปดูโปรดักชันไลฟ์ศิลปินไทยไปเมืองจีน ศิลปินของเราในวันนี้ก็คือน้องบอสโนอึลและลูกค้าก็คือเถ้าแก่น้อยตามภาพ ระหว่างทีมงานเตรียมเซตเราไปบรีฟศิลปินกัน จริงๆ แล้วคอนเซปต์และสคริปต์ต่างๆ ได้ถูกส่งไปยังทีมงานศิลปินตั้งแต่ช่วง pre-production แล้วนะครับ เมื่อถึงหน้างานผมในฐานะครีเอทีฟและผู้กำกับ ก็จะมาสื่อสารเพื่อเน้นย้ำถึง mood และโทนที่เราต้องการมากกว่า แน่นอนว่าเสน่ห์ของงานไลฟ์นะครับคือความสด ทีมเขียนบทที่ดีจะต้องคิดทุกอย่างไว้แบบละเอียดยิบ แต่ก็ไม่ลืมเผื่อพื้นที่ปลายเปิดไว้ให้ตัวตนและเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นสดๆ หน้างานครับ อย่างไลฟ์นี้เป็นการแข่งทำอาหาร ทุกคนคิดว่าบอสต้องชนะแน่ๆ เพราะบอสชอบทำอาหารอยู่แล้ว แต่เกมพลิกหนุ่มโนอึลกลับเป็นฝ่ายเอาชนะด้วยคะแนนพริก 4 เม็ดจาก 5 เม็ดของทีมงาน 5 คน เล่นเอาแฟนๆ ที่จีนถึงกับงงไปเลยครับ เป็นอีกหนึ่งงานที่โจโจ้โปรดักชั่นรู้สึกสนุกและที่สำคัญนะครับ น้องๆ น่ารักและเป็นมืออาชีพมากๆ เลย สนใจงานไลฟ์ งานภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว กดติดตามโจโจ้โปรดักชั่นได้เลยจ้า